สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Harvest Town นะครับ กับกิจกรรมของวันที่ห้าแล้วนะทุกคนนะ อืม ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าถึงวันที่ห้าแล้วเนี่ย หลายๆคนคงได้เกาะปลาวาฬแล้วครับ เออ ของผมนี่ทำของวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนี่ complete ไปแล้วนะ เหลือของวันที่สี่ครับ อันนี้คือเอาของขวัญไปจีบ เอ็น พี ซี นะครับ เสร็จแล้วของวันที่ห้านะครับ อันนี้ อ่ามีคนบอกว่าน่าจะเป็นส่งบอลลูนนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปลองส่งดูสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้ถ่านเนาะ แล้วก็ของตกแต่งบ้านห้าอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ไข่นะ อืม ส่วนวันที่หกนะครับ จะต้องเป็นอ่าทำ quest bulletin นะครับหนึ่งอันนะทุกคนนะ แล้วก็ใช้ผักสิบชิ้นนะครับ อืม แล้วก็ ใช้ copper นะครับ แล้วก็ต้องมีอาคารห้าอันนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อตกปลานะครับยี่สิบอันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยของวันที่ห้าเนี่ยที่ต้องให้ไปตกปลานะทุกคนนะ เอ้ยผมจะยังไม่ตกครับทุกคน เดี๋ยวอั้นไว้ไปตกพรุ่งนี้นะทุกคนนะมันจะได้อ่าทีเดียวเลยครับเนี่ยเห็นไหมใช้เหยื่อตกปลาแล้วก็ตกปลาเห็นไหมจริงๆมันต้องอั้นไปทีเดียวครับทุกคนครับอ่าส่วนอ่าได้ผักสิบอันนี่เดี๋ยวไม่ยากครับ เดี๋ยวก็ใช้วิธี อ่าเรามีโรงเรือนกระจกอยู่เนาะเดี๋ยวเอาปุ๋ยไปยัดครับ ส่วนอันนี้ก็ ขุดนะทุกคนนะขุดแร่ทองแดงนะครับเอออันนี้เน้นต้องขุดแร่ทองแดงนะอันนี้ใช้แพ็คได้นะทุกคนนะเราสอนไปแล้วครับวิธีรับแพ็คฟรีนะไม้หินแล้วก็แร่นะทุกคนนะไปดูในไลฟ์ได้นะครับไลฟ์มันล่าสุดนะ ไม่อยากจะบอกในคลิปนี้นะทุกคนนะเดี๋ยว จี เอ็ม มันมาแก้นะทุกคนนะอืม อันนี้อ่าเลเวลให้ถึงเลเวลยี่สิบนะครับแล้วก็ได้รับเหยื่อตกปลาสามสิบหกอันนะครับ อ่าสูงสุดคือสามสิบหกอันนะ นี่ผมกำลังทำอยู่นะครับโอเคทีนี้ตอนนี้ผมได้ละทุกคนผมเปิด อ่าของรางวัลถึงอ่าเกาะปลาวาฬแล้วนะครับทุกคนครับพอเราเปิดมาปุ๊บเราจะได้สิ่งนี้มาครับทุกคนเนี่ยเออเป็นเหมือนลายแทงนะไปที่ เกาะปลาวาฬนะทุกคนนะ วิธีการนะครับ เราก็เปิด quest ดูเขาก็บอกว่าไปหาอ่าลุงจอนนะทุกคนนะอืมเอาเอาแผนที่ไปให้ลุงจอนดูนะครับ เฮ้ย ทุกคนวันนี้มีอัปเดตใหม่พอเข้ามาในตัวเมืองมีเพลงว่ะ ดูดิ เออในเมืองมีเพลงแล้วทุกคนนะเออส่งบอลลูนนิดนึงครับทุกคน จะได้รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะอันนี้ใช้หญ้ากับไม้นะเสียดายหญ้าครับไม่เอาครับเอออันนี้ใช้ของนี้ยังพอมีนะทุกคนนะนี่ใช้ยีสต์นะครับไม่เอานะครับเอาอันที่สองนะ อ่าโอเคใช่จริงๆครับทุกคนครับเออเนี่ยได้เลยครับส่งบอลลูนนั่นเองนะของวันที่สี่นะครับ นี่ครับครบแล้วครับเฮ้ยยังไม่ครบต้องหกอัน โอ้ อืม ไอ้พวกนี้มันของดีอ่ะไม่เอาเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งดีกว่าเสียดายของครับ เราของเราไม่ฟูนะทุกคนนะเราต้องประหยัดครับ เออพอออกมานอกเมืองเพลงดับละในเมืองมีเพลงนะเออในเมืองมีเพลง อ่าใครยังไม่ได้เล่นเกมอ่านี้นะวันในเวอร์ชันนี้นะทุกคนนะควรจะมาปลดล็อกอย่างน้อยก็เกาะปลาวาฬครับซึ่งไม่ยากเลยนะเท่าที่เราเล่นกันมาครับนี่เห็นไหมครับเราก็เอา map ให้ลุงจอนดูนะครับเขาบอกโอ้ไหนขอดูหน่อยสินะโอ้มันมีเกาะเล็กๆไม่ไกลจากที่นี่นะอืม เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาพาเราขึ้นเรือไปก็ได้นะถ้าอยากไปนะแต่จำไว้ว่านะถ้าเขาบอกว่าให้กลับก็ต้องรีบกลับนะเออตอนที่เขาพาออกไปเนี่ยอืม เดี๋ยวเขาจะเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะเขาบอกว่างี้นะครับ เราก็ไปที่เรือครับทุกคน นี่ครับพอเราเดินออกมาปุ๊บเขาจะรออยู่ตรงนี้เลยครับนี่นะ มาแล้วครับ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะทุกคนนะ ฟรึบ อ่ะแล้วก็วาร์ปมาที่เกาะเลยครับโอ้โหดูครับแล้วก็ฟ็อกซี่ก็มาด้วยทุกคนเฮ้ยมาทำอะไรที่นี่ฟ็อกซี่นะ โอ้ ฉันกำลังสงสัยอยู่เลยว่านะใครเอ่อบนโลกนี้ที่จะได้แผนที่นั้นไปนะอืมไม่คิดว่าจะเป็นเธอนะไอหัวฟ้านะ อ๋อฟ็อกซี่เป็นคนปล่อยแผนที่นี้ออกมานะครับเพื่อนๆของฉันเนี่ยเออคุยกันบ่อยเลยนะเกี่ยวกับเกาะนี้นะครับเออมันไม่มีใครมาดูแลมันเลยนะมีแต่หญ้าที่รกร้างนะอืมมันเอ่อตอนนี้มันดูเละเทะไปหมดเลยนะ ก็เลยทำแผนที่นั้นมานะถ้าใครได้ไปก็จะได้มาดูแลเกาะนี้นั่นเองนะเออจะยกเกาะนี้ให้เลยนะ อืมตอนนี้เธอได้มันไปละนะโอ้เยี่ยมไปเลย เอาละพวกเราเนี่ยมั่นใจในตัวเธอนะอืมทำเกาะออกมาให้สวยล่ะ นี่ไปแล้วครับ เอาละลิตเติ้ลจอนนะกลับกันเถอะนะเราปล่อยไอ้เจ้าหัวฟ้านี่อยู่ที่นี่เถอะนะ <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้เลยครับ เอาแล้วถ้าพวกนั้นกลับไปแล้วเราจะกลับยังไงอ่ะ เฮ้ย เอาเขาบอกว่าเอาเรือลำนี้ไว้ใช้เลยครับอืมเดี๋ยวเขาจะเออแล้วเขาจะกลับยังไงวะเขาบอกเอาเรือไว้ให้เราใช้เออเราจำเป็นต้องใช้มาที่นี่เขาก็เลยยกเรือให้เราลำหนึ่งครับทุกคน อืมเขาบอกว่าหวังว่าเกาะนี้จะกลับมาสวยงามอีกครั้งนะทุกคนนะ อ่ะในที่สุดผมก็ได้เกาะปลาวาฬแล้วนะทุกคนนะเออที่นี่ก็จะเป็นแหล่งปลูกหญ้าให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคนครับเออตอนนี้เกาะปลาวาฬยังทำอะไรได้ไม่มากนะทุกคนนอกจากแต่งสวยแล้วก็ปลูกผักได้นะอืมแต่อนาคตนะครับมันอาจจะมีให้ทำกิจกรรมมีอะไรอย่างอื่นนะรู้สึกว่ามันสร้างบ้านสร้างอะไรได้ด้วยนะเออแต่ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะครับทำได้แค่นี้อยู่นะอ่ะเดี๋ยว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 เราค่อยมาทำความสะอาดมันทีหลังนะทุกคนนะเออขอดูแมปหน่อยได้ไหม อืม กดแมปดูจะเห็นเป็นแบบนี้ครับเกาะปลาวาฬนะเอออยู่ใกล้ๆกับที่อยู่เรานี่แหละนะทุกคนนะอืมอยู่ห่างกันแค่นี้เองเอ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นทางแบบนี้ด้วยล่ะ <laughs> เออตรงนี้เป็นทางแบบนี้ด้วยเออเหมือนมันย้ายมันปรับแมปนิดนึงทุกคนอืมเหมือนมันปรับแมปอ้าวจะมืดแล้วครับจะมืดละไปก่อนแล้วครับวิธีการกลับไปยังเอ่อบ้านเรานะทุกคนนะถ้าไม่ใช้วาร์ปก็ก็นี่แหละเรือนะครับทุกคนครับก็มาสำรวจเรือตรงนี้เออเดินเดินเข้ามาไม่ต้องสำรวจด้วยมันไปเองเลยทุกคนดูดิอืมเอาเอาแล้วเมฆเราครับเมฆเราแม่งอยู่บนเกาะครับกลับไปใหม่โอ้โหแล้วพอกลับไปกลายเป็นฉากนั่งเรือว่ะทุกคนเออเกือบละเกือบลืมเจ้าเมฆไว้ละอ่ะนี่ครับแล้ว quest เราก็รับ quest ด้วยอ่ารับของรางวัลด้วยนะทุกคนนะนี่ครับพอได้เกาะปลาวาฬแล้วก็รับของรางวัลครับโอเคใครที่ยังไม่ได้ทำนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาปลดล็อกมันด้วยนะมาปลดล็อกมันด้วยนะเออแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้วันอังคารตอนเย็นอังคารตอนเย็นมีอะไรไหมเฮ้ยทุกคนฟ็อกซี่มาหาไอ้นี่ด้วยว่ะมาหากระปะด้วยครับทุกคนครับนี่เออเราก็จะเอาของให้กระปะก็คือปลานี้นะทุกคนนะปลาหน้าบ้านเรานี่แหละนะทุกคนนะอืมนี่ครับได้สี่สิบสี่นะเออได้สี่สิบสี่